จะเล่นต่อ
มาทุกคน อี พี นี้เราจะมาตามหาความลับบ้านร้างหลังนี้นะ กับตามหาตู้เซฟเว้ย
อ๋อว่าจะอยู่ข้างบนใช่ไหม
บ้านชั้นหลังที่สิบเอ็ด
บ้านนี้เหรอ
สิบเอ็ด เราคิดว่าตรงนี้มันน่าจะมีความลับนะ เราต้องใช้พลั่วขุด มีแน่
จะอยู่ตรงไหนจะบอกฉันหน่อย
สิบเอ็ด
แล้วเราจะตรงไหน
สิบเอ็ดอะ อยู่ไม่รู้อะไร
แล้วจะไปได้ยังไง
อืม สิบ
แล้วจะไปได้ยังไงฉันบอก
เอ็ด วาร์ป หาพวกก่อน พวกไปไหน ทำยังไงให้ได้ลงไป คิดว่าตู้เซฟหรือไม่ก็ความลับมันต้องอยู่ตรงนี้ก่อน คนที่เป็นดิน เออ หาอยู่ตั้งนานเจอ
ตอนนี้ใช่ไหม
ลองเข้าไป เอ๊ะ เห็นรถแกนะ ขุด อ่ะ
เขาขอมาอยู่ด้วยได้ไหม
ขุด ได้ ขุด น่าจะมี
เดี๋ยวฉันจะจอดรถก่อน
ขุดยังไงก็ไม่ได้ ตรงนี้ ขุด ยังไม่มีนะความลับ ขึ้นไปก่อน ความลับอยู่ตรงไหน ตรงนี้มีไหม ตรงนี้อ่ะ อุ้ยแกเอารถแท็กซี่มาเลย แกช่วยตามหาความลับหลังบ้านหลังนี้หน่อย ก็ไม่มี มันอยู่ตรงไหน อันนี้อะไรอ่ะ ต้องไปดูคลิปพี่ต้นนะ ถ้าเขาลงนะ ถ้าบนหลังคานี้มี อ๋อ ตก ลองขึ้นไป อันนี้ ขึ้น โอ้ เป็นรู ใครอ่ะคนนี้ แก ก้นความลับมันตามหา ยังไงก็ตามหาไม่เจอ เนี่ย ต้องไปดูคลิปนะ พี่ต้น หลังนี้เราตามหาไปยัง
คำที่สอน
ลองมาตามหาหลังนี้อีกที น่าจะยังไม่ตามหานะ ไม่มีตู้เซฟ ตู้เซฟน่าจะอยู่ในดินประมาณ
จะ
ยังไม่รู้ความลับนะทุกคน
เอามาปนปั้นมาคนปั้น
ก็ถ้าใครรู้ความลับก็คอมเมนต์มาบอกหน่อย เดี๋ยว อี พี หน้าเดี๋ยวไปแมปอื่นบ้าง โอเค บ๊ายบาย
จะไปแบบโหแล้ว